โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง โอเค อันนี้ก็เป็นของอาญาเนาะ เป็นกิจกรรมที่อยู่นานมาก <laughs> ก็ใครยังไม่เคยลองใช้อาญาก็ลองเล่นกิจกรรมนี้ครบดูนะ แล้วก็จะได้เป็นเรียกว่าอะไร บัตรเช่าทดลองใช้ skin ไม่ใช่ skin ทดลองใช้ฮีโร่อาญาดูนะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะ ไป่ะ นึบกด <laughs> เครื่องเป็นไรก่อน โอเคไปแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นของเวฟเนาะ ก็สนใจก็มาลองเป็นผู้จัดการวงกันได้ <laughs> โอเค นี่เผื่อใครไม่รู้เรามี2 skin แล้วนะ <laughs> เสียไปเยอะมากเลย โอ้ย โอเค ช่างมันก่อน โอเค ไปดูกิจกรรมวันนี้กัน อันนี้ก็เราก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ skin นี้ของลิเลียนาไว้ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ <laughs> อยากรู้เราเสียเท่าไหร่ลองไปดูก็ได้ <laughs> เสียไปเยอะมาก <laughs> โอ้ย ก็มันจะหมดสิ้นเดือนนี้เนาะ ใครสนใจก็ได้กันได้ เริ่มต้นที่9คูปองนะ จบเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> โอเค อันนี้ก็คงเป็นเทศ เอ้ย ไม่ใช่ คงเป็นกิจกรรมใหม่ของในเกม ROV นี้เนาะ เป็นวงแหวนเทศกาลดนตรีเพียง 30 คูปอง ลุ้นรับ skin ของ ล็อกซี่ คาเฟนี่ แอนเนต เพน แล้วก็มี ซาฟิล่าด้วย ทั้งหมด 5 skin เนาะ หรือสามารถเก็บสะสมเหรียญเทศกาลดนตรีไปแลกรับของรางวัลได้ในหน้ากิจกรรมนะ สนใจคลิกมาได้เลย มันมาพร้อมกับโปรโมชั่นแพ็คไมโครโฟน 50 ชิ้น จำกัด 1 ครั้ง ก็คือลดจาก 150 คูปอง เหลือ 75 คูปอง ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ 17 ตุลาถึง 23 ตุลานะ ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้ มีตั้ง 5 skin เลย อย่างที่บอกไปก็มี แอนเนต มีซาฟิล่า มีเพน มีคาเฟนี่ แล้วก็มีล็อกซี่เนาะ ก็ลองมาดูกันได้ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกัน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย <laughs> โอเค กด โอเค อันนี้ร้านค้าพเนจรนะ ฮีโร่ 100% เราทำคลิปไว้ในช่องแล้ว ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ <laughs> โอเค ก็ อันนี้กิจกรรมเช็คอินปกติเนาะ ก็ครบ 14 วันแล้ว อย่าลืมมารับรองเท้ากันด้วยนะ <laughs> ชอบรูปข้างบนจังเลย เป็นรูปไอดอลสี่คนเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูในร้านค้าแล้วกันที่เป็นโปรโมชั่นเรื่องโปรโมชั่นไมโครโฟนนะเนาะ อันนี้เป็นซาฟิล่าเนาะ ก็ โอเคละ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูตรงแนะนำตรงนี้แล้วกันเนาะก็จะเป็นไมโครโฟน50ชิ้นที่เขาเป็นโปรโมชั่นลดราคา 50% อยู่พอกดเข้ามาเป็นงี้ ชุดสุดคุ้มเนาะเปิดเพื่อรับไมโครโฟน50ชิ้น <laughs> จาก150คูปองเหลือ75คูปองโอเคกดซื้อแล้วนะ <laughs> โอเคมีเสียงซาฟิล่าข้างหลังด้วยไมโครโฟนลด 50% จำกัด1ครั้งเปิดเพื่อรับไมโครโฟน50ชิ้นโอเคเดี๋ยวมาดูกัน ลุ้นไหมว่าจะได้อะไร <laughs> คงไม่ต้องรู้หรอกมั้งเย่ไมโครโฟน50ชิ้นยินดีด้วยนะครับ <laughs> เสียงซาฟิล่าก็มา <laughs> โอเค ก็สวยดีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูมันอยู่ตรงลอตเตอรี่เนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปในช่องใครสนใจไปดูได้ <laughs> แว็บโปรโมทแบบอันนี้ก็มีคลิปนะเผื่อใครอยากดู <laughs> โอเคอันนี้ว่ากิจกรรมของวันนี้กันเนาะเป็นวงแหวนเทศกาลดนตรีเพียง30คูปองก็คือ1ครั้งอะ30คูปอง แต่ไม่รู้ว่าทำไมโครโฟนทำไมเนาะที่จริงก็บอกเป็นคูปองแล้วก็ได้ซึ่งก็บอกอยู่แหละ <laughs> โอเคเรามาดูตาอัคระอัญเชิญมาดูอัตราการออกแต่ละอันกันเนาะ วงแหวนเทศกาลดนตรี17ตุลาถึง23ตุลาเนาะ30คูปอง30คูปองต่อการเล่น1ครั้ง skin ถาวรโอกาสออก 1.61% โอ้โหน้อยมาก <laughs> น้อยจริงๆแล้วก็เหรียญเทศกาลดนตรี 65.07% เราไม่รู้เราคิดแบบรู้สึกว่าหลังๆอะเหรียญเทศกาลดนตรีอะอัตราการออกมันค่อนข้างสูงเลยเนาะหลายๆกิจกรรมเลยใครสนใจก็ลองมาดูนะอีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรวมอยู่ที่ 33.32% ก็น่าจะได้แหละมั้งน่าจะได้เหรียญเยอะแหละคงไม่หวังได้ skin อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรอีกนะของรางวัล อ่าฮะอันนี้เนาะโหเราก็มีตั้ง2 skin แล้วเนาะ <laughs> มีทั้งล็อกซี่มีทั้งเพนเลยก็มีทั้ง5 skin ที่บอกไปก็มีล็อกซี่มีซาฟิล่าคาเฟนี่แอนเนตแล้วก็เพนเนาะที่เหลือก็เป็นเหรียญของเทศกาลดนตรีก็มี70เหรียญ30เหรียญ15เหรียญ9เหรียญ6เหรียญแล้วก็3เหรียญเนาะ แต่อัตราออกมันก็เยอะแหละเอาไปแลกของในหน้ากิจกรรมก็ได้นะใครสนใจอ่ะ เดี๋ยวมาดูของรางวัลทั้งหมดทีหนึ่งดูซิอีโมจิบอกไหมไม่บอก <laughs> ก็อย่างที่บอกของรางวัลก็มี5 skin เนาะซาฟิล่าแอนเนต คาเฟนี่ล็อกซี่เพนเนาะแล้วก็เหรียญเทศกาลดนตรี3ถึง70เหรียญชิ้นส่วนรูนเอฟเฟกต์7วันอีโมจิ7วันก็ประมาณเนี้ย <laughs> เดี๋ยวมาลองดูอีกทีแล้วกันเนาะว่ากิจกรรมนี้เป็นไงแต่คิดว่าเหรียญออกง่ายแหละเพราะว่าอัตราออกเยอะจริง โอเคถ้างั้นเดี๋ยว มาดูกันเนาะว่ามีตัวไหนบ้างไปดูกัน
You are the apple of my eye.
Sensation here. Sensation now. Sensation here! Sensation now! Sensation here! Sensation now!
Can you feel your soul trembling?
โอเค ก็ดูกับ 5 skin ไปแล้ว มาดูแลกเปลี่ยนตรงนี้กันเราขอดูหน่อยนะ นี่มีคิด skin เนาะ โอเค อันนี้ก็กิจกรรมไอดอล อันนี้ลดราคา ฮะ กิจกรรม อ๋อ ต้อง login 3 ครั้ง โอเค แล้วก็มี เดี๋ยวค่อยมาแลก เดี๋ยวจริงไม่ต้องแลกหรอก เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวก็ครบ <laughs> ซื้อเทศกาลของไอดอลหมายถึงเราอะ ซื้อเดี๋ยวก็ครบ ไม่รู้ โอ้ย อันนี้ก็สวยดีนะ <laughs> ดูตรงร้านค่ะ เอ้ย อันนี้ก็เอาเหรียญเทศกาลดนตรีมาแลกเนาะ ก็มีหลาย skin เลย แล้วก็มีเวฟเฟรมยีน่าด้วยนะ เผื่อใครสนใจ เรามีแล้วด้วย เราซื้อมา และทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เราเจ็บใจมาก คือมันสามารถเอาไปแลกไอ้ที่เล่นของลิเลียน่าได้โอ้ย เราใช้แค่2เหรียญเอง โอ้แล้วมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะเราแลกแล้วอ่ะ เสียดาย แต่อันนี้น่าจะเป็นของใครอ่ะ 22 ของเตียวเซียนปะ น่าจะใช่แหละ เพราะเขารูปโปรโมทเป็นเตียวเซียน เสียดายอ่ะ จะประหยัดไปได้ครั้งหนึ่งเลยนะ โอ้ย ช่างมัน นี่วะ อันนี้ก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้วนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ โอ้ย จะเสียดายอ่ะ อันนี้ก็ทำรีวิวไว้แล้ว เสียดายอันนี้ เสียดายมาก เสียดายจริง โอ้ ประหยัดไปครั้งหนึ่งเลยนะน่ะ จะได้เสียมา 2,000 กว่า skin 2,000 คูปอง โอ้ เสียดาย ช่างมันเถอะ ผ่านมาแล้ว โอเค เดี๋ยวมาลองสุ่มกันนะ <laughs> อ่าฮะ ได้ skin เลยก็ดีนะ ไม่ต้องเสียเวลา <laughs> รูปอะไรดี รูปนี้แล้วกัน ไม่รู้รูปอะไร <laughs> โห 6 38ได้มา 21 เนาะ 21 เหรียญแล้ว ได้เหรียญเยอะจริง โห เยอะมาก เดี๋ยวมาดูแลกเปลี่ยนสีว่าแลกอะไรได้เราบ้าง โห แต่เมื่อกี้เหรียญเยอะจริงนะแบบ โห โห เห็นแล้วก็เสียดาย <laughs> โอเค อันนี้เนาะ ก็เกือบแลกได้ละ เนี่ย เกือบแลก3 skin นี้ได้ละ ตรงนี้เราคงไม่อยากได้แล้วละ อือหือ น่าสนใจเนาะ 3 skin นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวฮีโร่ที่เรามีทุกคนดูแล้วกัน ก็มี2ตัวนะ มีล็อกซี่กับเพน อันนั้นไปดูกัน โอเค นี่ก็ตัวล็อกซี่เนาะ ว้าว <laughs> มีความรักด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าเราชอบแบบพอดู skin ล็อกซี่แล้วก็ชอบมาฟังเนี่ย ว้าว มันก็เพราะดีนะ <laughs> ไม่รู้เป็นทุกครั้งเลยเวลาดู skin ล็อกซี่กันนะครับ จะฟังจนจบ ไม่รู้ทุกคนเป็นปะ เราเป็น <laughs> โอเค เดี๋ยวไปทดลอง skin กันเนาะ <laughs> งั้นไปดูกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูท่า warp กันนะ อือหือ อือฮึโอเค บอกก่อนนะ ท่า warp ก็คือยืนเฉยๆ แต่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp <laughs> คือไปแลกมาเอฟเฟกต์ warp ได้มาจาก น่าจะเป็น login 7 วันนะ ถ้าจะไม่ผิดเป็นเนาะ Premier Pass โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่นะ อันนี้ถ้า skill 1ก็จะแบบเป็นไฟแห่งความรักสีชมพู ปกติมันสีแดงใช่ไหม นี่เนี่ย ก็เป็นไฟแห่งความรัก แล้วก็โล่แห่งความรัก <laughs> โรแมนติกปะ โรแมนติกปะ <laughs> โอ้ เห็นปะก็น่ารักดีนะ วิ่งไปก็มีหัวใจไป อันนี้ skill 2ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าโจมตีปกติก็ นี่เห็นว่ามีรูปหัวใจขึ้น เมื่อกี้เป็น ulti นะ ตอนท่าดึงอ่ะ นี่ ulti ดึงออกมา เฮ้ นั่นแล้วต้องสังเกตดูเวลาล็อกซี่โจมตีจะมีหัวใจขึ้นบนหัว อ๋อ ต้องบนหัวฮีโร่เท่านั้น เดี๋ยวให้เทนออกมาก่อน ตีให้ดูนะ มันจะเป็นหัวใจ ปกติเป็นรูปไฟ อันนี้จะเป็นรูปหัวใจ หวานเสน่ห์สุดๆ นี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปหัวใจอยู่บนหัว นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค สำหรับ skin ของล็อกซี่ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปดู skin ต่อไปกัน อันนี้ท่า ulti โอเค มา อันนี้ก็เป็นตัวของเพนแล้วเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาทดลอง skin กับ skill ของเพนกันนะ สำหรับ skin นี้ หล่อมาก โอเค ดูที่ท่าวิ่งท่าวิ่งก็เท่ดีนะ เสื้อปิวด้วย <laughs> โอเค มาดูท่า warp กัน ก็เป็นท่ายืนเฉยๆ ย้ำอีกครั้ง อันนี้คือเอฟเฟกต์ warp ที่ซื้อมานะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด โอเค เดี๋ยวมาดู skill ต่างๆกันนะของเพนก็นี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก <laughs> น่าจะเปลี่ยนแค่ชุดแหละ เพราะว่า skill อะไรต่างๆเหมือนเดิม นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้โห นี่เนี่ย เข้าไป นี่ ปัก <laughs> โอเควะปุ๊บ ulti ออก อันนี้คือ ulti เนาะ รู้สึกว่าเวลา ulti มันดูแรงเนาะ แบบพื้นร้าวเลย อันนี้ skill 2 skill 2นี่ แล้วก็ถ้าเป็น skill 1ก็จะเป็นวิญญาณลอยๆ เดี๋ยวให้เทนเข้ามาก่อน เอา skill 1ให้ดู นี่ skill 1ปักปักปัก <laughs> เวลาวิญญาณชนก็สร้างความเสียหายด้วยนะ ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ เฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ นี่ แล้วมันวิญญาณไม่โดนป้อมตีด้วย แต่ชอบเพนตรงที่ว่าเวลาโจมตีก็จะ warp ไปฟันข้างหลังเนาะ ก็ใครเล่นก็ลองดีๆนะ สำหรับ skin เพนก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ใครสนใจก็ลองไปแลกกันได้นะ ราคาค่อนข้างถูกเลย <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ใครจะได้ skin ของลิเลียนาก็ไปแลกไข่มุกก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบแบบเราก็ได้ <laughs> โอเค ก็จะได้ประหยัด อาจจะประหยัดไปอีก 500 กว่าคูปองเลยอะ <laughs> ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะ สำหรับกิจกรรมนี้ของลิเลียนา สำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ